สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยกับผม StingyTheGame นะครับและวันนี้ครับผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคนตอนนี้ครับวันนี้เรามาอยู่ใน map Wacky Wizards นะครับทุกคนตอนนี้ครับก็เป็นอัปเดตที่มาใหม่ล่าสุดเลยแบบตอนนี้ก็วุ่นวายนะทุกคนภูเขาไฟระเบิดนั่นเอง ก็คือมันจะมีเอ่ออะไรวะมีโดรนถั่วอะไรเข้ามาด้วยนะตอนนี้โอ้โหวุ่นวายกันมากเลยทุกคนตอนนี้คือวันนี้ครับมันก็มีอัปเดตล่าสุดเข้ามาเป็นอัปเดตของ Beast Volcano Event นะทุกคนก็ซึ่งเป็นอีเวนต์ของภูเขาไฟถั่วนั่นเองนะทุกคนตอนนี้โอ้โหตอนนี้ก็วุ่นวายกันมากนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเอาตัวรอดก่อน <laughs> มันวุ่นวายกันมากเลยนะ ตอนนี้รู้สึกว่า เค เอส ไอ น่าจะยังไม่ตายนะทุกคนในภูเขาไฟแต่ไอไอภูเขาไฟถั่วไอตัวยักษ์นั่นน่ะไอตัวบอสนั่นมันตายไปแล้วแต่ เค เอส ไอ เขายังไม่ตายนะเขายังมีชีวิตอยู่นะทุกคนตอนนี้เขากำลังจะอาละวาดแล้ว เค เอส ไอ ขอมันเป็น เค เอส ไอ Evil นะทุกคนตอนนี้รู้สึกว่ามันวุ่นวายกันมากเลย ลูกมะพร้าวนี่มันปามาเต็มเลยนะโห มีลูกมะพร้าวเออนั่นแหละ <laughs> ผมกี้ผมนึกไม่ออกนะ ก็คือลูกมะพร้าวนั่นแหละมันปาใส่เรานะตอนนี้โหมันปาถั่วอะไรมาด้วย เค เอส ไอ เขาไม่ได้ทำร้ายคนนะ แต่ทำไมเขาเปลี่ยนไปตอนนี้ละเขากลายเป็นคนชั่วร้ายไปแล้วทุกคนตอนนี้วุ่นวายมาก นี่พวกนายกำลังหนีไอ้ถั่วนั่นเหรอไอ้ไอ้โดนถั่วมาแล้วเนี่ยทุกคนนี่ไงถั่วโดนนี่ไงโดนถั่วนั่นเองเฮ้ยโอ้โหมากันไปโอ้โหกับดักอะไรเยอะแยะเลยโอ้โหมันกำลังจะยิงเรา มันกำลังจะยิงพี่นะโดนไหนโอเค ตอนนี้ให้เรารีบขึ้นมาเลยนะตอนนี้เราไม่รอช้าแล้วทุกคนโอ้โหปีน ปืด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 ปีนขึ้นมาเลยกินขึ้นมาเลย มันมาแล้วตอนนี้มันมาแล้วรีบปีนขึ้นมาเลย โอ้โหวุ่นวายมากนั่นไง โอ้โหนี่ไงเฟเซรามิลาวามาแล้ว The floor is lava ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหตายตายโอ้โหตายเข้าไปเอาเข้าไป โดนลาวาไปเรียบร้อยนะส่วนคนก็ไม่รอดนะทุกคนเอ้ยโอ้โหเราตกลงมาตอนนี้เราต้องปราบ เค เอส ไอ ให้เยอะนะตอนนี้โอเครู้สึกว่าตอนนี้ เค เอส ไอ ของเราจะตายแล้วนะทุกคนตอนนี้เลือดของมันอยู่ที่สี่สิบแล้วนะตอนนี้เลือดมันน้อยมากแล้วตอนนี้ต้องมีคนช่วยปราบอ่าเรียบร้อยนะทุกคนโอ้โห เราสามารถปราบ Evil เค เอส ไอ ได้ตอนนี้มันเป็นภูเขาไฟระเบิดนะตอนนี้มันคืออีเวนต์เลยอ่ามันให้ item เอามะพร้าวมาทุกคนเดี๋ยวเราเอามาลองผสมเลยดีกว่านะตอนนี้นี่มันได้มาแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวลองใส่ดูดิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนตอนนี้ โอเคมันหายสะเทือนแล้ว มาชิมกันเลยดีกว่าอุ้ย ยังสะเทือนอีกเหรอวะเนี่ย มามามา มาชิมกันเลยดีกว่าดูซิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนมา โอเคโอ้ย ตอนนี้ทุกคนเรากลายเป็นถั่วโดนะทุกคนแต่มันเป็นระเบิดนะทุกคนดูนะ เนี่ยตอนที่เราบินเนี่ย มันจะเป็นระเบิดไอ้นั่นเลยอ่ะดูดิ เนี่ยครับเรากลายเป็นโดนถั่วเข้าไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ นี่นะครับ นี่ครับตายแล้วสงสัยเขาห้ามโดนแน่เลยนะ โอเคนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาอ่าเอาอันนี้ใส่เข้าไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอีบใส่เข้าไป ดูซิมันได้ไหมไม่ได้นะโอ้โหมันสะเทือนอะไรอยู่นั่นแหละตอนนี้ เฮ้ยมันไม่มีสมาธิการปรุงยาละโอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เลยมะพร้าวใส่เข้าไปเดี๋ยวเราจะเอาสมองใส่เข้าไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ไม่ได้สมองมันใส่ไม่ได้นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอานี้ใส่เข้าไปเลยทุกคนดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะได้ด้วยนะครับเท้าใส่เข้าไปได้นะเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้มันสะเทือนใหญ่มากเลย โอเคอันนี้เรากลายเป็นอะไรโอ้โหเรากลายเป็นขามะพร้าวนะทุกคนโอ้โหหน้าโอ้โหดูเท้าดิ เป็นลูกอะไรไปแล้วเนี่ยแต่เหมือนเหมือนก็เหมือนขาคนอยู่นะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ใส่เข้าไปเลยนะทุกคนเอา fairy ใส่เข้าไปเลยโอ้โหสะเทือนอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้ fairy ใส่เข้าไปไม่ได้และลูกอันนี้ล่ะใส่เข้าไปได้ไหม อ่าใส่เข้าไปได้มาชิมกันเลยทุกคนทำไมมันไม่อยู่สะเทือนอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ กินก่อน โอเคโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะแขนเรากลายเป็นไม้พร้าวมะพร้าวนะทุกคนตอนนี้โอ้โหนี่แขนเรากลายเป็นมะพร้าวด้วยนะ ก็ดีอยู่นะก็เหมือนขามะพร้าวนั่นแหละที่เราเคยผสมยานั่นนะเออโอเคนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวนี้ใส่เข้าไปเลยนะโอ้โหสะเทือนใหญ่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปเลยนะ มามาลองชิมไปเลยดีกว่านะทุกคน โอเคเอ้ย เรากลายเป็นต้นไม้มะพร้าวเดี๋ยวนะเรากลายเป็นอะไรนะเดี๋ยวขอซูมหน่อยเอ้ยทุกคนนี่นะครับเรากลายเป็นต้นมะพร้าวนะทุกคนโอ้โหนะเป็นต้นของมะพร้าวที่ตรงอยู่ทะเลนะทุกคนดูสิ กลายเป็นต้นมะพร้าวไปแล้วทุกคนตอนนี้เอาไม้พร้าวใส่เข้าไปนะทุกคนตอนนี้โอ้โหยังสะเทือนอีกเดี๋ยวเราระเบิดใส่เข้าไปดูซิว่าจะเป็นยังไงทุกคนได้ไหม เฮ้ยระเบิดใส่เข้าไปได้เรามาชิมกันเลยดีกว่านะทุกคนตอนนี้ โอเคนะรู้สึกว่ามือมันยังสะเทือนอยู่เลยอ่ะนี่กดคลิกเลยน่าจะเป็นระเบิดไม้พร้าวนะทุกคนนี่ดูนะ เนี่ยเห็นปะมันคือระเบิดนะทุกคนเออ โอเคนะครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไม้พร้าว item ใหม่ที่เราได้มาเนี่ยผสมกับแมงมุมดูซิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน เออไม่ได้อ่ะอันนี้ใส่เข้าไปดูซิว่าได้ไหม เอ้ยไม่ได้อันนี้ใส่เข้าไปนะทุกคน น่าจะปาได้แหละนะทุกคนมาชิมกันเลยดีกว่านะ อ่า ดูดิเรากลายเป็นอะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ เรากลายเป็นชีสหรือว่าฟองน้ำมาเนี่ยทุกคนตอนนี้ ดูพี่สิได้กลายเป็นฟองน้ำไปแล้วนะ สปันป๊อปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเนี่ย โอ้โห เค เอส ไอ ใช่ไหมเนี่ย นักร้องชื่อดังของเรานะ โอ้โห ดูตัวพี่สิ ได้กลายเป็นสปันป๊อปหรือว่าชีสอะไรไปแล้วนะ น่าสปันป๊อปมากกว่าเลยทุกคน สภาพแบบนี้ น่าจะเป็นฟองน้ำมาทุกคนเนี่ย สปันป๊อปชัดเลยทุกคน เออ น่าจะใช่นะ ดูดิ ดูออกด้วยนะทุกคน น่าจะใช่แหละนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาปืนใส่เข้าไปหรือปืนยังไม่สมเลยนะ อ่ะ ปืนแม่งผสมไม่ได้ทุกคน โอ้โหนะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปดูซิว่าเป็นยังไงนะ มา เอ้ยได้ มาชิมกันเลยด้วยทุกคนตอนนี้ เอ้ย เรากลายเป็นหมัดมะพร้าวนะทุกคน นี่หมัดมะพร้าว ปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ อ่า อย่างนี้เลยนะ ธรรมดา โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวเนี่ย ผสมเข้าไปนะ เพราะว่ามีอะไรที่ยังผสม อ่า อันนี้นะ ผสมเข้าไปดูที่ว่า ได้ไหม ไม่ได้นะ โอเคนะ รู้สึกว่าดิสโก้ผสมได้ไหม มา ผสมดูดิ เอ้ย ได้ มาชิมไปเลยทุกคน ดิสโก้ผสมได้ โห กว่าจะได้นะ ดิสโก้นี้ โอเค มาดู เอ้ย เอ้ย ตอนนี้เรากลายเป็นสับปะรดนะทุกคน ตอนนี้บี้ได้กลายเป็นสับปะรดไปแล้วนะ โอ้โห ดูดิ สับปะรดเต้นด้วยนะครับ โอ้โห เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปเลยนะ แล้วก็ลองเอากบผสมเข้าไปดูซิว่าเป็นยังไงทุกคน ได้ไหม เอ้ย กบผสมได้ เอาว่ะ ส่วนผสมนี้ไม่ธรรมดานะ โอเค คลิกคืออะไร อ๋อ เดี๋ยวนะ เอ้ย มันคือที่กระโดด อุ้ย โอ้โห โอ้โห มันคือสับปะรดแน่เลยนี่ที่กระโดด โอ้โห ดูดิ กระโดดสูงมาก โอ้โห สนุกมากเลยทุกคน ผู้ที่กระโดดอย่างเท่อะ เป็นส้มด้วยนะ โอเค มันหายไปแล้วตอนนี้ ถือว่าไอเทมนี้ใช้ได้ทีเดียวเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาไม้พร้าวเนี่ยผสมเข้าไปแล้วเราเอากิ่งไม้ตัวนี้ผสมเข้าไปดูซิว่าได้ไหม ไม่ได้ โอเคนะ โอเค เรามาเป็นส่วนผสมในตำนานนะทุกคน เออ ลืมไปนะทุกคน ไอ้โต๊ะ ไอ้โต๊ะอันนี้มันเพิ่มเข้ามาด้วยนะ แต่คือมันเป็นโต๊ะที่เอาไว้แบบเพิ่มวางของนะทุกคน แต่รู้ไหมว่ามันเสีย Robux นะทุกคน นั่นแหละนะทุกคน ตามที่เขาบอกนั่นแหละ เสีย Robux เหมือนเดิมแหละนะ โอเค ช่างมันเถอะนะครับ เอาไอเทมนี้ผสมเข้าไปเลยนะทุกคน ตอนนี้ มีไอเทมในตำนานนะครับ ที่เราไม่เคยผสม มา ใส่เข้าไปเลย ไม่ได้ โอ้โห มาถึงไม่ได้ อ่ะ ไม้พร้าวลูกพ่อ ผสมเข้าไปดูดิ ไม่ได้ โอ้โห ไอเทมในตำนาน โอเค เราเปลี่ยนดีกว่า อันนี้ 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 โอเค ผสมเลย ปึ๊บ ไม่ได้
A few moments later.
มาผสมเลยลูกพ่อ ตอนนี้ ได้ไหม ไม่ได้แล้ว ตอนนี้โหส่วนผสมนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เอาล่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ